วิ่งเดี๋ยวครับเรียก soho
คออะไรคือคอ เฮ้ย9 วิปะเนี่ย9 วิ9 วิ
ไม่ใช่
ขวากลาง
ตัวอะไร
เดอะไบท์เดอะไบท์เพก
ไฟอีกแล้วฟันอยู่บนกลาง
หรือขวาล่าง
นี่เส้นแต่ตัวตึงๆว่ะ
เฮ้ยไล่เลย และโดน
มีแต่โปรตึงๆมีแต่โปรตึงๆ
และโดน
ตัวเดิมไหมอะ
ดรวิลเลียมเบอร์กิน
นั่นน่ะแบกยันทียากกว่า
ขวาบนน่ะ มาโดน เฮ้ยล้ม ยัง ทิ้ง
เจอพี่เจอพี่ อยู่กับพี่ยอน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  อ้าวน้องก็ไม่ไหว
ชักปาก เลยละกัน
เฮ้ยมันเยอะ
เอา
เอ้ย เอายัง
ย้อนวิ่งตามกูย้อนวิ่งตามกู
เอาเลย
วิ่งตามกูเลยล้มเลยเดี๋ยวกูแลกเลือดเลยเอาล็อกเครื่องออกเลย
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
มันจะโดน
ไปย้อนไปแลกเลือด <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วล็อกเครื่องหมดแล้วปั่นได้ปั่นได้จ้าปั่นได้จ้า โอเค
พี่
ล็อกเครื่องหมดแล้วจ้าล็อกเครื่องหมดแล้วจ้าปั่นได้จ้า
ปั่นบ้านใหญ่
ปั่นเลยจ้าปั่นเลยจ้า
ไล่คาบขาวเหรอ
คราบขาวอะไรวะนะ
คาบลิควิดเปเปอร์
ไหนอยู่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 
คราบขาวทำไมเห็น
มิกกี้อย่าขึ้นมาบนบ้านนะอยู่บนบ้านวะเนี่ยขึ้นมาวะเนี่ย
ผมอยู่ซ้ายล่างอะ
แปลกๆพี่เอก
อยู่ใต้ตีนเราเลย โอเคขึ้นมาได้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 จะขึ้นมา เล่นรอบ safe zone รอบกลมๆข้างบนเนี่ย ไม่มีโดดก็หน้าต่างได้หรออ๋อเมื่อกี้นายโดดครบ 3รอบเมื่อกี้จุ๊กเด็ก
เอาเครื่องอื่นดีกว่า ย้อนปั่นตรงไหน
ซ้ายล่างครับ
ไปขวาล่างแล้วกัน
อ้าว
ขวานมานี่ล้มเลยนะ มันตกรูกลับมาย้อน
ล็อกเครื่องหายไปเลย โดนช็อตนี้เข้าไป
ถ้ามา ไม่โดนหรอกเมื่อกี้ข้างล่างก็ไม่โดน
เฮ้ย ใกล้เคียงอยู่นะอันนี้
มันแปลงร่าง
อ่ะ
เอา
มันเอาพี่ รอให้ไอ้เหี้ยกูล้มเลย
เฮ้ยพี่นิว จะดีเหรอพี่ จิ้มเลย
ได้
โอ้ยมันง้างตีพี่
หุ้ยง้างไก่ เฮ้ยมันเอาง้างไก่มาปะใช่ไหม
ใช่ง้างไกล
หาเหลี่ยมติด
เอ้า ทำไมเสียงติดมันอยู่ตรงนี้ ใส่หูฟังกลับด้านหรือเปล่า
กลับไปเครื่อง
โอ้ไม่เสร็จอีกนิดเดียว
โอ้ชาร์จง้างไกล
ล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องแล้วอะไรตัวนึงวะ
เสียงพูดเร็วไม่มีพี่มิ้งเช็คละ
เฮ้ยไก่ไป ตกใจเลย โอ้โห
นิวเล่นไหนอ่ะ
บ้านฟ้า โอ้โหโคตรไก่อ่ะ
ถ้าเข้าตู้แล้วออกช้าๆให้มันดึงหลังได้นะพี่รอเลย
ได้ อีกถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วหอม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันรู้มันรู้
รู้อ่ะเฮีย
เมาส์เสื่อมหมดแล้วพี่
ไอ้เฮียเอ้ยมันรู้อ่ะ
อุ้มหน้าต่าง อีกคำสิ่งนั้น
ย้อนลงมาเร็วย้อนลงมาเร็วย้อนลงมาเร็ว
มาโดน
เอกทำอะไรไม่ต้อง
โอ้โห เอาตีศพ
บล็อกนิ้ว
ไม่ทันพี่
โอ้โหเฮ้ยขึ้นไปเลย ไอ้ย้อน
ทีมงานลงมาเพียบเลยวะ
โอ้
อุ้ยค้าง
แล้วก่อนแล้วไปยุบก่อน เฟสแรกต้องมิงกี้เจ็บต้องวิ่งลงมาเลยอ่ะถ้าเจ็บต้องวิ่งมาให้ย้อนวิ่งตามแต่ย้อนต้องไม่เจ็บอ่ะไอ้ย้อนแรกได้อ่ะ ถ้ามิงกี้เจ็บมิงกี้ต้องวิ่งลงมาเลยอ่ะแต่ต้องโดนตั้งแต่หัวบันไดนะ
โหมันง้างอะดิเฮ้ยได้พี่มิ้งสวยพี่
ต้องโดนตั้งแต่หัวบันไดอ่ะเออ
บอดพี่บอดบอดมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
ไปขึ้นไป มิงกี้ขึ้นมาเออสวย
พี่มิ้งเอาเรื่อง
ปั่นขวากลาง
เอาเรื่องเอาราวสุด
ไอ้ย้อนคนละฝั่งย้อน
ๆโอเคพี่ผมฝั่งนู้น
เฮ้ยไอ้ย้อนหายไปแล้ว
ไลท์บอลพี่ไลท์บอลไลท์บอลตัวสุดท้าย
ไอ้เหี้ยไรบอลไอ้สัตว์
โอ้โห มันรอจกตู้ทำไมวะพี่เอก
ไม่รู้มันเออมารอจากตู้ทำไมไม่รู้
ยกขวา
เฮ้ยอยู่ยอนมึงต้องเข้ากับพี่ว่ะมึงแลกเรื่องพี่นิวเฟสสุดท้ายละ เดี๋ยวนิวเปิดมาอยู่ในบ้านฟ้านิว
ย้อนพี่มาถึงแล้ว
ไอยอนมาอยู่บ้านฟ้า เดี๋ยวมึงเข้ากับพี่นะนิวเปิด เออเรานิวเปิดเสร็จตกไฟตกเฟสไปเลยไฟตกเฟสไปเลยนิวเปิดเสร็จแล้วค่อยมา
ครับ
ให้นิวเทก่อนแต่พี่แรกเดี๋ยวพี่กับยอนแลกได้อยู่แล้ว
สุดเลยปะ
สุดเลยเปิดเสร็จไปเลย ยอนไม่เจ็บนะยอนไม่เจ็บนะเจ็บเสียเวลานะ
คือผมฟอพี่ใช่ไหม
ไม่ มึงฟอร์นิวก่อนก็ได้ มึงฟอร์นิวเดี๋ยวให้นิวช่วย trade เลยให้นิว trade เลย
มาแล้วนะมาแล้วนะ
เดี๋ยวนิวมาแล้วนิวมาแล้ว มา ฟอร์นิวเลย ไปวิ่งวิ่งยาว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  ใครล้มก็ได้
ผมไม่หลบนะผมไม่หลบนะเฮ้ยมันจะอันนี้พี่ ไป
สวย
วิ่งเลยวิ่งล้มได้ย้อน
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ตัวเรืองแสง
จะโดนด่าไว้ โดนทุกอย่างทั้งเอาล็อกเครื่องกูออกทั้งแลกเครื่องกันออกข้างนอกไอ้เวน
แต่มันคงจะไม่ถึงตายแค่เพียงยอมรับความ
โอ้อาหา มิงกี้ก็ชอบการเสียงเนี้ยเสียงมิงกี้โดยคนโดยตรงเลยไหมทุกคน
เสียงตัวเองเอามาเสียงตัวเองมาเล่น
มีเสียงมีขับด้วยอ่ะยังไงก็เสียงตัวเองอ่ะ กลัวอะไรวะเนี่ย
เดอะไนท์อยู่โหเจอซ้าย โอ้โหแล้วล็อกหมดเลย
พี่เอาพี่เคลียร์ไหม พี่เคลียร์
มันมาอีกแล้ว ไม่ทันที่ บ้านฟ้า
พี่ดูแถบเลย
สะพาน
พี่นิวใช้อะไรไหมครับ
บ้านฟ้า
ผมหลบดึงให้
ไม่ถึงวะ ถึงเอ๊ะถึงเอาวะ
โดดหน้าต่างก็ได้พี่ถ้าไม่ถึง
ได้ครับ
รอ ไม่ถึงไหวชิว
ไม่ตี เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ตีผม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 
เวลาผมเจอเสียงแบบเนี้ยผมต้องช่วยนะ ผมต้องรีบปรี่เข้าไปช่วยเลยอ่ะผมกลัวเขาจม
ขอจบ
มันเสียงมันวิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมาเออโอเคโอเคเล่นเลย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 ลากให้
อะไรพี่เอก
มาบ้านใหญ่แล้ว
<laughs> กดเจเลยทีนี้
เนี่ยผมเจออะไรแบบนี้ผมต้องช่วยอ่ะ ไม่ได้ไม่ช่วยไม่ได้ครับตัวเดี๋ยวเขาจมน้ำเสียงสำลักสำลัก <laughs> ช่วยดิไอ้เหี้ยเขาจะจมน้ำตายเอา
มาโดน เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
โอ้โหเสียง แบบเมื่อกี้คือแบบโอ้โหใกล้แล้วอ่ะมันคือมันใกล้แล้วจริงๆ เขาจะจมน้ำเอาไอ้เวช่วยเหรอ
ลากให้
ช่วยเลยผมช่วยแน่นอนถ้าเจอเสียงแบบนี้เวลาแบบว่าไปไหน
เล่นยังไงวะพี่
ซ้ายล่าง
แอะ
สายล่างเหรอ ผมเนี่ยอยู่สายล่าง
ไม่รู้อ่ะพวกปั่นอยู่ขวาล่าง ไอ้หน้าหลังเดินหลังให้กูแล้วล่าสุดเดินหลังให้กูแล้วไอ้เวน
ผมขอฮิวหน่อยพี่นิว
โอ้ย กูปล่อยแล้ว
ผมเคยเล่นแต่สวิตไล่พี่มิ้งแบบเนี้ยสภาพผมเป็นแบบนี้เลย
เสียงสัญลักษณ์ สื่อสารว่าผีทิ้งแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่
พี่ไม่ใส่เสียงดีๆวะ
เฮ้ยมันมีกั้นหน้าต่างได้ไง
อัดเสียงตัวเองแล้วเออผีทิ้งไปแล้ว
เออเอาเสียงตัวเองมาลงดิมีคนทำเปล่าเดี๋ยวพี่ช่วย
เออ ไม่ได้อยู่กับหนูอะไรก็ปั่นอยู่อะไรวะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่
สายบนขวาบน
มาไล่เครื่องล่าง
อะไรเอาออกให้เอาออกไปให้หมดอะไรทั้งนั้น
กดล็อกมันเลย
เดี๋ยวพี่ไปช่วยทำเอาเสียงตัวเองทำจริง ถ้ามีภาพประกอบของเสียงเมื่อเชื่อได้เลยว่าคนจมน้ำจริงเนี่ยเหรอเออจริงๆเนี่ยคนดูอยากดูภาพประกอบด้วย
ขอภาพประกอบด้วย
โอ้กูอยู่โอ้ยเหี้ยนี่ลอยมาเลยทุกคนไอ้เหี้ยนี่เขาลอยมาเลย โอ้ยเหี้ยทันมาเนี่ย
เปิดล่างประตูล่าง
โอ๊ย เฮ้ยช่วยด้วยเมื่อกี้ บ้านฝาเมื่อกี้วิ่งบ้านฝาเลยเดี๋ยวเปิดเลยฝืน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 เออ
ประตูล่าง 99
ล้มได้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 ไม่ต้องห่วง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 สวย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 เต็มเบสเต็มเบสไอ้เหี้ยไอ้
เมฆลมเมฆลมเฮ้ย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 
เอ้า
เหี้ยเต็มเบส
เฮ้ย
กูจะแลกเลือดแล้วกูฮิวดิเอาดิเอาดิย้อนเอาดิย้อนเต็มเบสย้อนย้อนเต็มเบส
เมฆเมฆเมฆ ผมลดผมลดผมลดเอ้ย
เออมึงลดมึงลดมึงลดย้อนมึงลดมึงลดย้อนผ่อนโทษมันย้อนมึงเทมึงเทเลยมึงเทเลยเออกูฟอมึงฟอมึงกูฟอมึงกูฟอมึงย้อน
ลดสองทีพี่ฟอผมนะไม่ฟอไม่ฟอผมนะไม่ฟอผมนะ อ๋อ
สวยย้อนลดเลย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 เออลดเลยลดเลย
สำลัก สำลักน้ำใหญ่เลย
ตามหลังกูตามหลังกูตามหลังกูย้อนตามหลังกูเออ ไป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  ไอยอนย้อนไอ้กูด็อก
สำลักน้ำสำลักน้ำ
อากอากอาก อันนี้คือเสียงมิงกี้นะเว้ยทุกคนผมบอกให้มิงกี้คือแบบว่าเล่นเองครับเชื่อผมเลยเสียงมิงกี้เลยเนี่ยมีเสียงขำด้วย